นับถอยหลังอีก 6 เดือน นางเอกดังเฉลยสถานที่จัดงานแต่งบอกเลยยิ่งใหญ่มาก ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิงแล้ว สำหรับคิมเบอร์ลี่ งานวิวาห์จะจัดขึ้น2ประเทศในช่วงประมาณเดือนธันวาคม โดยล่าสุดในรายการสามแซ่บ คิมเบอร์ลี่ได้ออกมาเผยเรื่องงานแต่งว่า เลือกจัดงานต่างประเทศที่อิตาลีเพราะว่ามันสวยตอนแรกจะไปจัดที่เยอรมันบ้านเกิดคิมแต่ช่วงที่แต่งมันหนาวเกินไป จัดแบบ outdoor วิลล่าแบบเป็นสวนจริงๆเหลืออีกแค่6 เดือนมันเร็วมากเราต้องรีบทำเพราะมันจะสติแตก ถ้าวันงานตั๋วเต็มเราไปเรือเลยขนไป พี่หมากตามใจเรามากเป็นคนเดียวที่เลือก เขาบอกว่าเลือกไปก็ไม่ถูกใจอยู่ดี เลยให้เราเลือกหมดเลย